นี่ที่เด็ดสุดคือเกี๊ยวเขาเนี่ยฮะสุดยอดเลยหนุนปูเขา อ๋อ จีนส่วนหนึ่งครับคือก็คุยกันลงเล้งนิดนึง ร้านนี้ผ่านมาต้องโดนนะครับบะหมี่เกี๊ยวคลองถม แยกแคปิตอลนะแคปิตอลพลาซ่าตรงคลองถมนะ ร้านเนี่ยอยู่ริมนู้นครับเนี่ยตรงรถขาวที่ออกมาโผล่มานะครับ นี่ครับบะหมี่เกี๊ยวปูคลองถมมาดูฮะเป็นไงมั่งร้านนี้อร่อยสุดๆเลยเนี่ยเกี๊ยวอร่อยมากไปเลยไปเลยลุยไปเลย
หมูแดงใส่ไหมครับ
ใส่ครับใส่
อ๋อมีเกี๊ยวน้ำหรือแห้งดี
น้ำครับ นี่ครับ นี่ที่เด็ดสุดคือเกี๊ยวเขาเนี่ยฮะสุดยอดเลย ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะ นี่ร้านนี้เป็นร้านที่มาแล้วต้องกินให้ได้นะ กินมาตั้งแต่สมัยก่อนอาม่ามาห่อนะเดี๋ยวนี้อาม่า ไม่อยากมาห่อ นี่ครับร้านนี้ หนุนปูเขา ขายทุกวันป่ะเจ๊
วันจันทร์
วันจันทร์ตามกทมนะอยู่วันจันทร์
ใช่ค่ะวันจันทร์
ขายตั้งแต่กี่โมงฮะ
9 โมงค่ะ
9 โมงเช้าถึง
ประมาณบ่าย 2
บ่าย 2ของหมดนะครับ เกี๊ยวร้านนี้อร่อยที่สุดเลยอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาติดใจมาตั้งหลายปีเป็น10 ปีกินมาตั้งแต่สมัยอาม่านั่งห่ออยู่เงี้ย
ไม่ยอมออกเขาไปเข้าห้องน้ำลำบาก
อ๋อ วันนี้ผ่านมาเลยลองแวบมานิดนึง
ค่ะขอบคุณค่ะ
หมูแดงเขาจะไม่ค่อยใส่สีแดงมากจะแบบสีออก เหมือนซอสธรรมดาไม่ได้ใส่แดงนะ บางร้านแดงแจ๋อันนี้ไม่ใส่สีแดง
ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่สีนะ บะหมี่เราทำเองป่ะครับเนี่ยหรือไม่ทำหรือว่าสั่งร้านเจ้าประจำ เส้นก็อร่อยเส้นเล็กๆฝอย
เดี๋ยวนี้สั่งเอาแล้วค่ะ
ๆอ๋อนี่สั่งเอาเนาะ
ค่ะแต่ก่อนทำเอง
อ๋อเมื่อก่อนทำเอง
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือสูตรเดียวกันว่าง่าย
ใช่ค่ะ ก็ยังเป็นของญาติญาติกันทำอยู่
อ๋อญาติๆกันนะ จากทำเองไม่ไหวก็ต้องตามสภาพครับก็ให้ญาติๆทำต่อ
ใช่
เราก็แบ่งช่วงกันทำนะ
ใช่ ทำไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนี้ทำกันอยู่สองคนแต่ก่อนนี้คนทำกันเยอะแยะ
อ่า ผมจำได้มาร้านเจ๊เสียงเจี๊ยวมากเลยเสียงดังมากเลย
มันไม่มีคนแล้วพวกเด็กๆเดี๋ยวนี้ไปทำงานหมด
เมื่อ ก่อนนี้จะเสียงกันแบบ คุยกันแบบว่าเหมือนทะเลาะอะไรไง
ใช่
เอกลักษณ์ของร้านเจ๊
เขาไปทำงานกันหมดแล้วไง
ใช่ไหมเอกลักษณ์ร้านเจ๊คือคุยกันเหมือนทะเลาะกันอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเมื่อก่อนผมจำได้เป็น10 ปีแล้ว
มีอะไรเสียงดังไปแค่นั้นแหละ
ไม่เราดูเรารู้ว่าที่ว่าไม่มีอะไรแต่ว่าคือเราเข้าใจ ไม่ใช่ไม่เข้าใจ
<laughs> ไม่มีอะไร
จะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเคยมาตอนนั้นจริงๆ
คุยเสียงดังแต่ไม่มีอะไรหรอก
เจ๊คุยเสียงดังไม่มีอะไรนะคือคุยแบบเป็นเอกลักษณ์ของคนจีนส่วนหนึ่งอะครับคือก็คุยกันลงเล้งนิดนึง เกี๊ยวเขาอย่างที่บอกเกี๊ยวคือที่สุดเลยแล้วเนี่ย แป้งเกี๊ยวเขาจะบาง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 มากๆอย่างที่เจ๊บอกคือวันที่ วันจันทร์ไม่ต้องมานะวันจันทร์หยุดนะจ๊ะ มาวันธรรมดาฮะ กับวันเสาร์ได้อยู่มาแล้ว นี่ครับร้านบะหมี่เกี๊ยวปูคลองถมนะ ร้านนี้ชอบเกี๊ยวเขามากเลยกินมาหลายปีแล้วเกี๊ยวเขาอร่อยมากนะ มีปูด้วยมีหมูด้วย เส้นหมี่ก็เป็นเส้นเล็กๆนะเหมือนหมี่ทำเองฮะ นี่นะ นี่ จริงๆแล้วปกติจะสั่งแต่เกี๊ยวแต่วันนี้อยากให้เพื่อนๆเห็นเส้นด้วยไงเลยสั่งเส้นมาด้วย ไม่เห็นไปนะ หมูแดงเขาจะไม่แดงมากนะ เส้นหมี่กับเส้นฝอยมากเห็นป่ะ ปูก็มันเป็นปูมันไม่ใช่ปูก้อนนะเป็นปูธรรมดาเข้าใจราคาได้นะ นะครับ เกี๊ยวลูกเกี๊ยวแป้งบางมากฮะ ปูด้วย นี่ครับ นะครับ ดูเกี๊ยว ดูลูกก็ได้ กลมบักเลย เนี่ย มีทั้งหมูทั้งปูนะฮะ เนี่ย นี่ครับเกี๊ยวเขาลูกกลมๆ ครับมีปูมีอะไรด้วย นี่เลย นี่เกี๊ยวเขานะ ลูกใหญ่มากแน่นมาก อ๋อ นี่นะเกี๊ยวเขาแป้งบางมากแป้งทำละลายเลยนะเนี่ยดูที่เป็น ข้างในเขาเนี่ยเห็นป่ะ เกี๊ยวเขาเนี่ย เกี๊ยวเขาแบบแป้งบางบางแล้วก็แบบเนี่ย ที่สุดเลยคือเกี๊ยวร้านนี้ถ้ามาแล้วสั่งเกี๊ยวให้ได้เลย นะครับ ดู layer เนื้อดูเนื้อเขาเด้ ที่สุดเลยอ่ะ อยู่ปากซอยคลองถมนะ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยข้างหน้าเป็นเนี่ย แคปิตอลพลาซ่าเนี่ย เส้นอร่อยนะไข่เยอะ ปู